ปฐมผ้าป่าสามัคคีตั้งกองทุนสร้างพระใหญ่ ตอนซ้อมฟ้อนรำภาคบั้นท้าย การฝึกซ้อมฟ้อนรำถวายเทวดา 5 ธันวา 2563 ข้างนอกศาลาตอนนี้แดดอ่อนแล้ว เหล่านางรำทั้งหลายก็พากันย้ายออกมา ฝึกซ้อมตรงสถานที่จริง ตรงหน้า ลานพระเปิดโลก จำนวนนางรำ8ชีวิตด้วยกัน รวมกับครูฝึกก็คือ ครูจุ่มก็เป็น9เป็นเจตนาของอาตมาที่ อยาก จะให้มีสิ่ง เหล่านี้คือกระบวนรำ ถวายเทวดาเนี่ย มาเป็นองค์ประกอบ เพราะสมัยโบราณ มีงานนักขัตฤกษ์อะไรงานสำคัญอะไร งานรับแขกบ้านแขกเมืองก็ตาม ก็จะมีการรำนี่คือครูจุ๋มนะครับ ผู้นำฝึกซ้อม ลูกศิษย์ลูกหา แต่ละชีวิต ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะทั้ง9ชีวิตนี่แหละ บอกว่ามีความชื่นชอบในการร่ายรำ และเต็มอกเต็มใจมากในงานนี้ แม้เวลาจำกัด ด้วยแรงศรัทธานำพา เราทั่วหน้าพร้อมใจกันไม่หวั่นไหว แม้แรงลมพัดโหมเสือกระจุยกระจาย เราทั้งหลาย เหล่านางฟ้อนฟ้อนสบาย 6 ธันวา 63 กำหนดหมาย บุญปฐมผ้าป่าสร้างพระใหญ่ เขาจูมฆ้องบ้านเขว้าเราพรั่งพร้อมใจ สุขสดใสใจบานเบิกวันฤกษ์ดี สมัยโบราณ เวลา มีงานนักขัตฤกษ์ใดๆก็ตาม จะเป็นงานหลวง จะเป็นงานราช หรือจะเป็นงานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองในราชสำนักเหล่านี้ เมืองเมืองนั้น ประเพณีหรือวัฒนธรรม ที่ เขาจะนำออกมาโชว์ ก็คือการร่ายรำ เพราะการร่ายรำนี้ถือว่าเป็นศิลปะสำคัญของชนเผ่า บ่งบอกถึงประเพณีความสวยงาม วัฒนธรรมความเจริญ ด้านความคิดศิลปะ ของแต่ละชนเผ่า เขาก็เอามาโชว์กัน เพราะฉะนั้น งาน บุญสำคัญอย่างนี้ อาตมาจึง ต้องการที่จะให้เกิดสีสัน เรียนแบบโบราณโบราณซะหน่อย เพราะเชื่อแน่ว่า เราเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าเขเจ้าแดนเนี่ย ที่เป็น ปู่นั่นย่านี่ทั้งหลายเนี่ย วิญญาณที่เป็นคนโบราณ เขาชอบความสุขสนุกสนาน เราก็ นำ องค์ประกอบการร่ายรำ ขึ้นมา ประดับในงานพิธีทอดพระป่า และตรงจุดนี้ ถือว่าเป็นดินแดนเก่าแก่ โบราณโบราณมีประวัติศาสตร์ ประสบการณ์ เรื่องลี้ลับนี่เยอะนะ ท่านสาธุชน ซึ่งทางทีมงานของอาตมาก็ได้สัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่อยู่ใกล้ชิด หลวงปู่จันทา บ้าง สมัยที่ท่านมา ฟื้นฟู สถานที่นี้ แล้วก็ชาวบ้านที่ เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ที่มีประสบการณ์เรื่อง อาถรรพ์ลี้ลับ และก็ทราบภายหลังอีกว่าการที่ เราได้มี การจัด ให้มีพิธีร่ายรำบวงสรวงเนี่ย หรือร่ายรำถวายเนี่ย เราเทพเทวดาเขาชอบมากว่าอย่างนั้น และสิ่งที่ได้มาจาก การให้เด็กๆเข้ามา มีส่วนร่วม ในพิธีกรรมทางศาสนาในลักษณะนี้ ก็คือทำให้เยาวชนเนี่ย มี การเอาใจจดใจจ่อในกิจกรรมของตัวเอง เมื่อเขาได้เข้ามาสู่ลานวัดวาอาราม พระ ที่มีความรู้ ก็จะสามารถอาศัย เหตุการณ์นี้ ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยรู้จัก สิ่งที่สุดยอดในศาสนา ก็เป็นการ ดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาใกล้ชิดศาสนาอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียเนาะ เราก็อาศัย สื่อเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์
มาสวยทรงถวาย มีผ้าขาวหวานพร้อมผ้าแดงน้ำน้อมกะมินจังมาสวยไหวไทยนาคินเจ้าผู้อยู่ไต ขอให้ผู้ข้าได้มีสุขแท้
เมื่อ พวกเขาได้เข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆเราก็อาศัย การบันทึก วิดีโอเอาไว้ แล้วจากนั้นก็นำออกสู่ สายตาประชาชนทั่วโลก เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้พวกเขาด้วย และก็เป็นการ เผยแผ่ วัฒนธรรมประเพณีอันสวยงามของประเทศไทย แม้จะเป็นงานเล็กๆกลุ่มชนเล็กๆก็ตาม อาตมาถือว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ มันก็มาจากจุดเล็กๆนั่นแหละ มันไม่ใช่ว่าโตปุ๊บขึ้นมาเหมือนโอปปาติกะเสมอไหร่ จุดเล็กๆเบื้องต้นก็คือ จุดของปลายดินสอปลายปากกา ที่จุดลงไปในแผ่นกระดาษแล้วก็ ค่อยลากเส้นเป็นประติมากรรมต่างๆขึ้นมา เด็กเหล่านี้เขามีความชอบมากนะ เพราะว่าเปิดใจแล้วพวก น้องๆบอกว่า มีความชอบ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วในการร่ายรำ และยิ่งได้มา ทำกิจกรรมร่ายรำในงานพิธีบุญเขายิ่งดีใจ พวกเธอเหล่านี้ได้ให้สัมภาษณ์เรา นี้เป็นงานตัวอย่าง ถ้างานชิ้นนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ครั้งหน้านะคราวหน้าก็อยากจะให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ ให้สวยงามกว่านี้ และเพลงที่นำมาประกอบในการร่ายรำ อาตมาก็ออกแบบให้เขานะ อยากจะได้ร่ายรำแบบทางเหนือด้วยสวยงามอ่อนช้อย ก็เลยให้โจทย์ไป เป็นรำถวายผ่านครูประมาณนี้แหละ แล้วก็รำบูชาปู่ศรีสุทโธ นาคราช ช่วงเวลาในการฝึกฝนก็แค่ครึ่งเดือน เพราะเป็นช่วงปิดเทอม อุปสรรคก็อยู่ตรงนี้ ก็จะเรียกรวมตัวเด็กได้แต่ละครั้งก็ ค่อนข้างจะยาก ในพระพุทธศาสนาของเรา ก่อนจะไปถึงแก่นแห่งธรรม เบื้องต้น เหมือนต้นไม้นั่นแหละ มันก็ต้องมีเมล็ด ปลูกลงไปในดินก็งอกออกมาเป็นราก รากก็กลายมาเป็นลำต้น มีเปลือก มีกระพี้คือเนื้อไม้ แล้วจึงค่อยไป พัฒนาสู่แก่น น้องๆเหล่านี้ลูกหลานเหล่านี้เปรียบไปก็เหมือนเมล็ดพืชแห่งศาสนา เมื่อจิตใจร่าเริงเบิกบานกระแสธรรมก็เข้าง่าย ผลที่ได้จากการสัมภาษณ์ก็คือเด็กๆบอกว่ามีสมาธิในการเรียนมาก และมีสติมากขึ้น
พักก่อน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 
สวัสดีค่ะดิฉัน นางจิตราวันจรแก้วนะคะเป็นครูพนักงานราชการที่ โรงเรียนบ้านแก้งยาวนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเมียทิพย์กระวงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1อยู่โรงเรียนบ้านแก้งยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลดีรองยำอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านแก้งยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวรรณ วิยาจันทร์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4โรงเรียนห้วยตอนพิทยาคมค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงแพรพาชาวสวน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านแก้งยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจันทร์ชัยบัวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5โรงเรียนบ้านแก้งยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนทิชานนท์ปาน กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนบ้านแก้งยาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชรินทร์ศาสตร์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนบ้านแก้งยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสราสอนชัยภูมิ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสตรีชัยภูมิค่ะ
ในฐานะที่ดิฉันนะคะเป็นครูฝึกสอน นาฏศิลป์นะคะโรงเรียนบ้านแก้งยาวนะคะก็ได้รับ เกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากพระครูท่าน มั่นคง นะคะซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านให้ ทำ นางรำมารำถวายให้กับเทวดาแล้วก็พญานาคที่อยู่นี่นะคะจากระยะเวลา ในการได้รับมอบหมายก็เป็นเวลาครึ่งเดือนนะคะแล้วก็ถามว่าอุปสรรคมีไหมก็มีค่ะเพราะว่าช่วงที่ได้รับนั้นก็เป็นช่วงที่นักเรียนปิดเทอมปิดภาคเรียนนะคะก็ทำให้เกิดการรวมตัวยากนะคะก็ทำให้อุปสรรคในการที่จะต้องมานั่งคิดท่านะคะซึ่ง ถามว่าเพลงที่รับมอบหมายเป็นเพลงที่ค่อนข้างยากแล้วก็ไม่เคยรำมาก่อนนะคะก็เลย เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะยากสำหรับโรงเรียนเล็กๆอย่างเรานะคะแต่ด้วยความที่ว่าด้วยแรงศรัทธาที่มีนะคะซึ่งอยากจะทำสิ่งนี้นะคะแล้วก็ จึงเกิดแรงบันดาลใจนะคะให้มีความพยายามในการ เตรียมซ้อมทุกอย่างนะคะก็ จนมาถึงทุกวันนี้นะคะซึ่งทางโรงเรียนเราก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจนะคะเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ได้รับ มอบหมายแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ในการแสดงครั้งนี้ ค่ะ
ในการแสดงครั้งนี้รู้สึกว่า เรามีพลังงานหรือ energy มีจุดประสงค์อะไรบ้างครับที่ทำให้การแสดงมันออกมาดูดีเหมือนอย่างที่ซ้อมเนี่ยครับ
ก็แรง
มีแรงบันดาลใจจากไหน
ความศรัทธา ล้วนๆค่ะเกิดจากความศรัทธา นะคะซึ่งทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้นะคะก็คือ อย่างเดียวคือ ด้วยแรงศรัทธานะคะที่อยากจะสร้างนะคะพระใหญ่ขึ้นมานะคะ
ครับแล้วอย่างเมื่อกี้หลวงพี่ถามเด็กนักเรียนใช่ไหมครับก็มีความรู้สึกว่าเด็กแต่ละคนก็มาจากต่างที่ต่างถิ่นกันแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนะคะถามว่าต่าง ในอยู่หมู่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะคะพื้นเพแล้วนะแต่ก่อนก็อยู่ในโรงเรียนเดียวกันเพียงแต่ว่า บางเด็กบางคนก็จบการศึกษาไปเรียนภายนอกแต่พื้นฐานจริงแล้วเป็นคนในหมู่บ้านนะคะเดียวกันนะคะก็เลยทำให้การรวมตัวนั้น ในโรงเรียนเดียวกันนะถือว่าได้แต่ว่าน้องที่ออกไปอยู่ข้างนอกนะคะก็จะรวมตัวเลยก็คือตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะคะหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์นะคะซึ่งมีจำนวนวันน้อยมากนะคะก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วคุณครูคิดว่าโครงการที่เราจะโครงการเนี้ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยครับสามารถนำไปต่อยอดเป็นเหมือนกิจกรรมของชุมชนเป็นกิจกรรมของระดับตำบลจังหวัดหรือประเทศอะไรเงี้ยได้ไหมคุณครูคิดว่า
แน่นอนค่ะย่อมได้อยู่แล้วค่ะถ้าได้รับแรงสนับสนุนจากชุมชนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะมันก็ย่อมได้อยู่แล้วค่ะ
แล้วสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยครับคุณครูคิดว่าเราให้ประโยชน์อะไรแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้บ้างครับ
สำคัญเลยก็คือว่าทำให้เด็กนั้นมีกิจกรรมทำไม่หมกมุ่นนะคะแล้วก็ ในเมื่อกิจกรรมที่ดีทำแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะคะสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเขาเองด้วยผู้ปกครองด้วยนะคะจากหลายๆคนที่อยู่เบื้องหลังของเขาเองนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นี่คือสำคัญ
ครับ
มีคำว่าอุปสรรคเนี่ยค่ะก็คือในเรื่องของเวลาเสียมากกว่านะคะเพราะว่าอย่างน้องที่ทีนะคะน้องสุดารัตน์ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยลูก
ใช่ค่ะน้องอยู่ต่าง
หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปี 6ใช่ไหมคะหนูก็จะมีการเดินทางแบบ ไปต่างจังหวัดบ้างแบบ ไปดูงาน จากมหาลัยอื่นๆบ้างค่ะอาจจะไม่มีเวลามาซ้อมกับน้องๆแต่ก็บางครั้งก็จะเปิดยูทูบซ้อมเองแล้วก็ค่อยมารวมกลุ่มกับน้องๆอีกที หนูคิดว่าหนูศรัทธาค่ะแล้วก็หนูชื่นชอบในการรำมาตั้งนานแล้วค่ะก็คือหนูถ้าสมมุติมีงานเข้ามาจากคุณครูค่ะหนูก็จะไปรำด้วยค่ะถ้ามันตรงกับวันว่างแล้วก็มันไม่ชนกับการสอบและการเรียนของหนู
ได้แรงบันดาล
ใจนะคะก็คือศรัทธาค่ะ แล้วก็พื้นฐานก็ชอบรำอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่มีอุปสรรคอะไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเมธีพุทธวงศ์ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ ก็ย้ายมาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ด้วยความว่าอยู่ที่นู่นจะเป็นโรงเรียนประถมค่ะ ซึ่งมัธยมอยู่ที่นู่นก็ซึ่งว่าต้องสอบเข้าค่ะ ก็เลยว่า เราเคยเรียนอยู่ที่นี่บ้านเกิดของแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับมาด้วยความว่าเราอยากอังกฤษเราก็อยู่นี่เราก็ได้อะไรกิจกรรมอย่างนี้เราก็ได้ ด้วยความที่ว่าครูเขาแบบสนับสนุนด้วยล่ะค่ะ ก็เลยว่าอยากเข้ามาลองด้วย
ถามว่ากิจกรรมเนี่ยค่ะมันเป็นประโยชน์กับเด็ก ไหมถามว่าจากที่ตัวเองเป็นคุณครูนะคะเคยทดสอบเคยทดลองนะคะผลปรากฏว่าถ้าเกิดในเรื่องของสมองในเรื่องการเรียนเด็กมีการพัฒนาที่ดีขึ้นการเรียนดีขึ้นความจำดีขึ้นหลายคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยค่ะมันเป็นวิชาที่ คล้ายๆว่าใช้สมาธินะคะก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆลูกๆทุกคนนะคะ ลองมาฝึกนะคะรำนาฏศิลป์ดูนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเวลานะคะแล้วไม่มีคุณครูหรือไม่มีเงินที่จะไปจ้างสถาบันเราก็ใช้เทคโนโลยีช่วยก็คือช่องของ YouTube วิดีโอนะคะในการฝึกซ้อมซึ่งกลุ่มของเราก็ใช้ YouTube ช่วยนะคะในการฝึกซ้อมฝึกฝนจุดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีมากค่ะ
ดีขึ้นค่ะ ความจำดีขึ้นแล้วก็มีสมาธิในการเรียนรู้สึกว่าอยู่นิ่งแล้วก็รับฟังอะไรได้เยอะขึ้นค่ะเพราะว่าเรามีสมาธิ
เพราะว่าการรำมันต้องฝึกสมาธิไปในตัวใช่ไหม